สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้กันใน Resident Evil 4 Remake ฉบับ Demo ก็คือแบบเห็นมันมาตอนประมาณ เห็นว่าประมาณ6โมงเช้า ก็แบบตื่นขึ้นมาโหลดเลยแล้วก็ค่อยไปนอนต่อ แบบมันอยากเล่นมากอ่ะ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง ด้วยความที่เรารู้ในเรื่อง4อยู่นิดนึง ไม่ก็รู้จนจบไปแหละ แต่ไม่เคยดู ไปดูดับสรุปเอา ว่ามันเป็นยังไง แต่เห็นว่าภาคนี้แบบอุ้ยแค่ดูตัวอย่างนี้แบบ น้ำลายก็ไหลละ
September 30th, 1998. It's a day I'll never forget. The cop inside me died that day. And that night, Raccoon City was wiped out. Thanks to the bioweapons created by Umbrella.
เสียงบั๊กเหรอ
Somehow I made it out. Too many others weren't so lucky. I was asked later to join a top secret government program. Not that I had a choice. The training, punishing missions, nearly killed me. But at least I kept my mind off everything. Just forget what happened then. Even for a second. This time, it can be different. It has to.
ทำไมเสียงมันซ้อนเลยอ่ะ หรือเป็นที่หูฟัง หรือเป็นที่อะไร เราไม่ได้จะบอกว่าเราอ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งเลย ก็น่าจะประมาณ6ปีหลังจากเหตุการณ์และคูนซิตี้แล้วมั้ง น่าใช่ ประมาณนั้นแหละ แล้วก็ลีออนนะก็ได้ไปทำงานกับรัฐบาล แล้วก็ล่าสุดคือเหตุการณ์นี้ต้องถูกส่งไปช่วยลูกสาวประธานาธิบดี ไม่รู้อะคร่าวๆมั้งแต่แรกอะน่าใช่อยู่เฮ้ย ก็ยังแหลกอยู่ดี ก็คือไม่ได้ setting เกม สุดท้ายมันก็เลยแหลกแบบนี้ อันนี้สำรวจไม่ได้สินะ ก็คือให้เรากะเข้าหมู่บ้านอย่างเดียว แต่ว่าการวิ่งแอบสมมติเหมือนกันนะเนี่ย ดูทางนี้ก่อนละกัน เสียงอะไรนะ
How far could he have gone?
เดี๋ยวนะไม่มีซับหรอ ถึงเราจะอ่านภาษาอังกฤษไม่เก่ง เราก็พออ่านได้ อันนี้ฉากใน trailer แน่เลยอะ เดี๋ยวนะ กด E เพื่อก้มเนี่ยนะ แปลกดีว่ะ แต่เกมเต็มมาค่อยเปลี่ยน เฮ้ย นี่มันฉากใน trailer เลยนี่ จำได้อันนี้ trailer 100% เราพยายามจะดับในเรื่องช่างมันก่อน สำรวจให้ครบก่อนดีกว่า ไม่ น่ามีอะไร
Anyone home?
ไม่น่ามีใครอยู่ในนี้ แล้วเข้าประตูดีกว่า ในนี้ เนี่ยนะ อันนี้ไม้กางเขนเหรอ ไม่ใช่ เหมือนใน House of Ashes ยังไงไม่รู้ แต่เราไม่เคยอ่านหรอก แต่เคยเล่น <coughs> การชนประตูก็ยังเหมือนเดิม ตรงนี้ ไปได้สินะ แล้วทางไหนมันคือทางไปต่อกันแน่ โอเค แสดงว่าอันนี้คือทางไปต่อ โอ้โห เปิดมาก็ให้สู้เลยหรือไงเนี่ย
Sorry to barge in like this.
คิดไม่ออกว่าแปลว่าอะไร
Busco a un policía.
โอเค ภาษา สเปน
Vino aquí?
เอ๊ะ สเปนตอนเมื่อกี้ ก็แค่จำสแกนนิดๆสินะ นี่สินะ เอามีดกันแบบนี้สินะ ขนาดนี้ก็ไม่น่ามีชีวิตอยู่ได้ เวรละ
This
อ๋อ แสดงว่าอันนั้นอ่ะ คือทาง ไป
not good.
ต่อถูกละ เดี๋ยวนะ กดแท็บ นี่ไง แล้วเราจะเปลี่ยน อ๋อ เมาส์กลาง <coughs>
Man, that stinks.
มันคือเนื้ออะไรวะเนี่ย อันนี้ กระต่าย มีอะไรอีก อันนี้ก็ อ๋อ ตำรวจ ออฟฟิศ อะไร บีเกน แบทเกน บีเกนนี่สิอย่าง ไม่รู้อะ ไม่ได้เก่งถึงขั้นที่จะอ่านออกเสียงได้100% และอีกอย่างก็ขี้เกียจอ่าน เดี๋ยวมันใช้เวลานานเกินไป อย่างมืด ย้อนถือไฟไว้นะ มันมีอะไรบ้างเนี่ย หนู ตัวเบ้อเริ่มเลย มันจะต้องมีอะไรอยู่หลังม่าน สักอย่าง
Hey.
ว้าว นายไม่ต้องถามเฮียละนอนอยู่แบบนั้นอะย้อน ประสบการณ์นายเยอะไม่ใช่เหรอ
I read you. What's your situation?
เวนเอ้ยแปลไม่ออก เลย
The hell's going on?
นรกกำลังไปนรก เอ๊ะใช่เฮลแบบนั้นหรือเปล่า แล้วก็ชูดยิง จะสอนยิงอะไรอ่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ไม่มีอะไรใช่ไหม ได้ไปอย่างสบายใจ
What was that?
โอเคคงไม่สบายใจซะแล้ว มันต้องมี
No fucking way.
เกมนี้ก็ยังยิงยาก โอ้ย เอ้ย ยังไม่ชินไปเล่นสไปเดอร์แมนมา
This just keeps getting worse.
เดี๋ยวนะ มันจะเปลี่ยนไปใช้มีดฟัน ต้องกด ไม่ใช่ อ๋อเนี่ย เป็นท่าแทงสินะ แสดงว่าสามารถเคลียร์เกมด้วยการใช้มีดเลยนะ โอเค ค่อยไป เกม stealth ถ้ามันเข้ามาทางนี้ แล้วก็ไปทางนี้ได้สิ ชั้นบน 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 อุ้ย มีของ สมุนไพรสีเขียวในตำนาน ยังไม่ใช้ดีกว่า เรือยังไม่ลดเยอะขนาดนั้น ตรงนี้ โอเค ทางนี้ไม่มีอะไร เมาส์เลื่อนเหมือนกันนะเนี่ย เสียดายยิงพลาด ทีนี้เราก็ได้เบาะแสเกี่ยวกับแอชลีย์ได้สินะ
Bruce, this is Condor One.
Hunnigan here. What's your sit rep?
เอ๊ะคนนี้จำชื่อไม่
President's daughter, Baby Eagle.
ได้
It's likely she's in this village.
อันนี้น่าเจอประมาณว่า
Our intel was correct then. Well done.
ลูกนกอินทรีเนี่ยอยู่ ในหมู่บ้านนี้แน่นอนประมาณนั้น
Need a location on a nearby lake. She may have been taken there.
ก็คือแอชลีย์เป็น
Copy that.
คนรหัส ลับ
I'll see what I can find.
Hurry up. Something's happened to the people here. My escorts are...
เวรละ อันนี้ถ้าจะไม่ผิดกระโดดออกหน้าต่าง
Gotta go. Talk later.
เรามั้ง โอเคใช่แล้วล่ะ ใน trailer เหมือนเดิม
I'll let myself out.
trailer จับเมาส์ไว้รอเลย ไม่รู้ว่า demo เนี่ยจะพาเราเล่นถึงตรงไหนกันแน่ แต่ก็น่าจะไกลหรอก สะพาน <laughs> เดินเดี๋ยวนี้ในชีวิตจริงนี่ มันเลยล่ะ หมู่บ้านถ้าจะไม่ผิดเหมือนจะเจอตอนเช้า อันนี้น่าจะสอนฟันไหม อ้าวไม่ต้องฟันเหรอ ดีเลย reload กระสุนก่อน โอเค เปิดประตู มีที่ save ซะด้วย แล้วตอนเล่นตอนเลือกมาคือแบบมันไม่ได้ดูเลยนะว่า มันให้เลือกระดับอะไร แต่นี้ไม่น่าระดับ hard แน่ๆ เพราะ hard คงโดนแบบเลือดแดงแล้วมั้ง ค่อยๆไป เหมือนได้ยินเสียง เราจะไม่เสียง แสดงว่าตรงนั้นหมู่บ้าน ไม่น่าล่ะ ทำไมมีให้ save มีของให้ฟาร์มอีกไหมนะ ต้องหาปรับความเร็วมาเพิ่มละ คือแบบอัดไปด้วย มันทำให้แบบปรับภาพสูงไม่ได้ เดี๋ยวต้องหาวิธีปรับภาพดีๆสักหน่อยละคงได้บอกเร็วๆนี้สินะ จากทฤษฎีแล้ว ต้องมีของให้อีกสิ นี่ฟันแล้วได้ของไหม ไม่ได้ โอเค ค่อยๆไป ไม่ต้องรีบ เราไม่ต้องรีบ เราต้องเอาของ ทุกเม็ด ถึงนี่จะเป็น demo แต่เราต้องรู้ว่าของอยู่ตรงไหน เงิน อยากจะรู้จัง พ่อค้าเนี่ย ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า โอเค ไปละ ถ้ามันวิ่งหนีได้จะดีมาก อยากรู้ว่ามันจะหลบใน trailer ไงเวลามันบินมาข้างหลังอะ เฮ้ย ไอ ไม่ให้คน เห็นกับของเลยหรือไง ระเบิดแฟลช มีอะไร สมุนไพร กระสุน ไปละ อย่าขวาง โอเค โอเคในที่สุดเราก็ได้เสียแล้วโอเครู้แล้ว อย่างแรก อันนี้คอม คราฟกับอันนี้ เป็น นี่โอ้โหเปลี่ยนระบบคราฟใหม่ซะด้วย ระเบิดแฟลชอันนี้ตั้ง มันตั้งได้ใช่ไหมไม่ใช่นี้ อันนี้เป็นอันหมายเลข2ไป แทงมันให้หมดเลย แบบนี้ก็ได้ง่ายดี ทำไมไม่ทำแบบนี้ตั้งแต่แรกเหมือนโอ้โหมันไม่ได้เพื่อนใหม่ดิเลือดก็มีแค่นี้นี่หว่าแสดงว่าต้องอัพถึงเลือดจะเพิ่มขึ้น ตาม เท่าที่ดูหลอดแล้ว แสดงว่าเมื่อกี้อ่ะเราสเตลได้แต่ไม่ทันตั้งตัวอ๋อหมู่บ้าน จะตัดจบตรงนี้นะเฮ้ ได้เวลาแอบดู ตรงนี้อันนี้ก็มีใน trailer ใช่ไหม เคยในเกมหลักคือจะเผาแล้ว มีอะไรอีก ระฆัง ซูมดู มันก็มีแค่นี้โอเค เดินเข้าไปไม่เราจะวิ่ง โอ้โห เราจะทำตามแบบเกม รอแบบวัวตายควายล้ม
Bill me for the repairs later.
โอเค โดนคนอื่น เก็บมา โอ้โห ยับเยินยา ไปละ ไม่รู้วิ่งอะไรไปทางไหนได้บ้างแหละไปก่อน เตะแม่มเลย วิ่งสำรวจวิ่งสำรวจ ไปละ ถ้าจะไม่ผิดน่าใช้ทิกได้ <laughs> วิ่งสวนแม่งเลย ไปละ <laughs> เดี๋ยวมันมีคนหนึ่งอยู่ด้านบนนี่หว่า กระโดดลงไปพอดีก็ดี เดี๋ยวมันมีปุ่มให้กดนี่เมื่อกี้ มันมีให้กดไม่ใช่เหรอ อ๋อ เราไม่ทำอะไรละ ง่ายดี ข้างนอกก็ไม่มาได้ ลีก เดี๋ยวอันนี้ก็กระโดดลงมาโอ้โหมันโดนตันแบบนี้แล้วเนี่ยโอ้โห มีจะพังก็วันนี้ ไปละ รีโหลดกระสุนรอ ทำไมมันเตะไม่ได้มันเตะบันไดไม่ได้โอเคเรียบร้อย โอเคไม่เรียบร้อยละอันนี้พี่เลื่อย เยี่ยมจริง ในภาค5ไม่โหดเลยนะพี่เลื่อยอะ ลงไป รอเวลาเท่านั้น มีเก็บไปใช้ดีกว่า <laughs> ลงไป โอ้โหมีระเบิดนี่เคลียร์ได้หมดนะเนี่ยเฮ้ยอันนี้ ไม่ได้ ลงไปหมดเลยลงไปหมดเลย ไปละ เวเด้เวเด้ จับทุ่มแม่ ฟาร์มแป๊บ อันนี้ก็ใน trailer นี่หว่า กำลังเล่นสนุกกันเลย หรือเราต้องเข้า cutscene นี้ก่อนจริงๆถึงจะทำอะไรได้
Oh, you gotta be kidding me.
ไอพี่เลื่อยนี่แบบสุดจริง ของ ฉันเห็น
Lucky day.
เก็บอันนี้คืออะไรวะ อันนี้ก็คือสเปรย์ มีอะไรกระสุน reload รอเลย มันมาละ น้ำบนมีของอะไร shotgun
Oh, nice.
อันนี้ โอ้นี่แหละของดี ป้าอย่าขวาง โอเค โอ้โห แทงกันข้างหลังแบบนี้เลยอ่ะเฮ้ยไม่ใช่มันต้องอันนี้เปลี่ยนเป็นหมายเลข1โอ้โหเกมนี่มันอะไรวะนะ ยา เฮ้ยทำไมเราต้องกดแบบนั้นตลอด เฮ้ยนี่ก็ ดูระบบครับอ๋อ12 อันได้ช็อตกัน ไปละเอาสวัสดีกุ๊กกุ๊กไก่
You gotta be kidding me!
เตะแม่ม ชอบท่าเตะจริงๆ ไอพี่เลื่อยมันตามหลังเรามาอยู่ ใช่ไหมวะ เออเฮ้ยอะไรวะล่ะเฮ้ยเลื่อย โกงไปเปล่า เวแล้วเวแล้ว เอาไป ไปละ โอ้โหโอ้โหของเพียบเลย พี่เลื่อยวาร์ปได้สุดยอดมาก ป้าอย่ามาขวางโอ้ เอาพี่เลื่อยมาโชว์อะไรพี่เลื่อย โอ้มาดักหน้าดิเวละ โอ้ย ป้าอย่าขวาง โอเคป้าไม่ขวางละกำลังทุกคนกำลังจ้องมองอยู่ ยังมีไข่เหมือนเดิมด้วยเออดี นี่แหละของดี
La campana. Hay que obedecer.
โอเคเดี๋ยวเกมเต็มมาเมื่อไหร่ก็เดี๋ยววิ่งแบบนี้แหละ อ๋อใช่มันจะ มีภาคไทยด้วยมอดภาคไทยเห็นประกาศแล้วว่าใครภาคบ้าง เดี๋ยวจะรอ
Tenemos que servir a Lord Saddler Todopoderoso.
หน้าไม่คุ้นเลยนะเรา มันคือรูปปรสิต ที่ชื่อว่าลาสพากัส ก็ตายไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ แค่ไล่ถีบไปทีละคนเอง
Where's everyone going? Bingo?
ว่าอะไรต้องจบตรงนี้ Resident Evil 4เอ้ยต้องบอกว่า 4 นี่ว่า จบเร็วกว่าที่คิดสำหรับ demo แต่แค่นี้ก็ถือว่าแบบมันใช้ได้แล้วล่ะ 13 นาที ฆ่าไป 12 ได้ระดับ good good อ่าฮะ ขอบคุณที่เล่น เกมจะมาวันที่ 24 เดือน ไอ้24 มีนาในปีนี้แหละ อีกแค่ ประมาณเดี๋ยวนะ2 อาทิตย์ข้างหน้าโดยประมาณนั้นนะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราก็จะ เดี๋ยวเรากำลังจะคิดว่าเราจะอาจจะแบบแล้วก็แบบมาทำซับไทยเองหรือเปล่า หรือว่ารอ mod ไทย เพราะว่าเราได้อัดสไปเดอร์แมนไว้แล้ว แล้วก็ไม่คิดว่า ลืม demo Resident Evil ไปเลยว่ามันจะต้องมีปล่อย demo ออกมาก่อน ก็คือต่อจากนี้เดี๋ยวจะเป็นสไปเดอร์แมนมาลงให้ดูนะ ก็ประมาณนั้น ส่วนภาค 3 เนี่ย เล่นแน่ ๆ เดี๋ยวไปยืมมาเล่น งั้นก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ แล้วไปเจอกันใหม่ในเกมหน้า ไปละ เจอกัน